เออ คนที่กินได้ อันอันปลาเอาเฮ็ดแซ่บๆดีว่าปลาแซ่บ
กำลังรอกำลังรอ
กินน้ำขาวไว้
เนาะ
เอาป้อนมัน
ที่เอาหมาไปอาบน้ำเอากินลูกกินกิน
มาอาบน้ำไปลูกไปเว้ยเอาไม่เอาหาเนี่ย
เอาไม่ออกลูกเอาไม่ออก ช่วยด้วย มาอาบน้ำลูกมาอาบน้ำ โอ๊ยตายแล้วกู เอาไหมลูก อาบน้ำลูกอาบน้ำกูต้องเปลี่ยนนะมึงแม่นบ่นี่บักของเต้ ไว้เตอร์ มึงกุยมึงหูบ่ เวลามึงโดดใส่กูนี่กูใจสิขาดมึงกุยมึงเหม็น ขนมึงนี่เห็นบ่ ตายแล้วกู โอ๊ยหมาใหญ่กว่าคน โอ๊ยเพิงเพิงมาซอยกูแน่ อีเพิง มาซอยกูอาบน้ำหน่อยเร็วๆ
มึงมาคุยพ่อจะตาย
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ อยู่ดีๆอยู่ดีๆเดี๋ยว เมียมึง
แต่ก่อนแชมพูด่างมันแหม่ถามยัง
น้องพึ่งมาอาบน้ำ ให้หมาช่วยแม่หน่อยดู
แชมพูได้สันเนี่ยเที่ยวน้ำมาอยู่นะ ในหูดีมันเก่ง อุ้ยลูกฟ้าปิดบ่ถือข้าง
เดี๋ยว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 
เอาเด้อ
มันเปียกไปข้างหลังนั่น
ผมรู้ว่า สีน้ำกันเลยเนาะ
ใส่
ก็สีได้อยู่
อีสัตว์
เจ้าบ่หันขามาให้มัน ไม่ได้ตั้งใจ
อีกล้วย
เบิ่งเขาตอนหลัง
เอามาเอาแชมพูมาเดี๋ยวนี้ นี่สิเอาใส่นี่
มากุยประสัน
เจ๊ มันแม่มึง เอามาลูกเอามา
เขาต้องตอดไปข้างหน้าเจ้าหน่อยดิ
มาลูกมามา
อุ้ยมันเป็นสันตะตังกูดูโอ้ยซื้อมาบอกแพง
มามามาเอามาเอามาสาหัวให้หมา
ทำไมหนูเวลาหนูไปเล่นน้ำหนูเล่นได้ลูกเวลาเราอาบทำไมหนูไม่อาบ
เออ มันย่ามึงไปโตนอันน้ำอยู่ในสานั่นน่ะ อืม
เขาไม่มีนอนนั่นมันเนาะ แฟงน่ะ
น้องฮ่องเต้นะคะน้องฮ่องเต้ เดี๋ยวน้องก็จะสะอาดแล้วนะคะ
อุ้ยบ่หอดสองสองนาทีมันอาบแล้วมันก็ไปตูนสา ใช่มันสิใส่ฉัน
มันเพิ่งอาบน้ำหรือยังคะ
อาบแล้ว
อ่ะ
มึงบ้าเด้อ มันสิบ้าหัน
เอาสีน้ำสีน้ำไป
รถกัน พี่แม่ ขอโทษ แม่ ฮ่ามามาของเต้
มึงสีใส่กูก่อน มึงมึงเบะปาก
อุ้ย เขาไม่สโลแกนคือเอานำให้มาได้เมื่อไหร่แม่โอ้สโลแกนมาสักกระด้วย น่าซื้อมาเลยแม่เขารังแกหินูลูก
อีเพ ง สนใจหมาแม่นะลูก
เขากำลังจะหอน
มึงแกล้งข่อยมึงเด้อ
เพชรกิโพฉัน
เพิงเด้อ มึงแกล้ง
มันอัน
มึงแกล้งกูอะ บ่ต้องสืบว่าสิอาบน้ำไม่กันบ่สองคนนี่ สู้แต่เท่าไหร่สดคนสิบางดีได้เนี่ย
แม่อยู่หรอก
เดี๋ยวได้ลูกอุ้ยกุยอีลีมาจีแม่มึง ทำไมหนูกุยจังเลยลูก
มันก็ใช่แน่อยู่เดียวเพราะน่ะไปยุกเขาต้องไปจ้างหัวหน้าจ้างหัวมันเลยจะไปจับคางมันเลย
เออ
เอามาอีในใส่อะไรครับบู
อีเบอร์อีกวย กูเสียใจหัวเลย
ใช่แล้วเขาจะมาอาบน้ำเด้
อย่าซีดใส่แม่นะลูกนะ
ไม่ติดหรอก เอออยู่นี่นิ่งซิซีแน่มันจะไปมน
เออจำ
เอียง
บัญญัติน่ะมันก็คือจำเป็นโดดน้ำโดดหยังเอาเอง
ก็จังว่าโดดน้ำมันก็คือโดดอยู่นะบ้านอาบน้ำมันคือบ่อยากอาบ กุยว่าสันแต่มันอึ่งซึ้งโอ้ย อามเอ้ย
ลูกไป
ตักแล้ว
เดี๋ยวประธานนั่นเธอจังเห็นจุ่มเด้อ เดี๋ยวประธาน ประธานฉันอันนี้ ดีไปเองนะ เดี๋ยวจะค่อยตัดเอา พี่ยังจุ่มอยู่ใช่ไหม ลูกหมาเอ้ยยังเสียนะนะ
มันก็อยู่คลินิกของมันอยู่ดี
หนูก็น่ารักอยู่นะลูก พอดีเราได้คลิปลง YouTube พอ
ถ้าหนูไม่กุยนะลูก
อุ้ยจริงๆ
บัวครับมันมันก็ข้ามักเหรียญน้ำนะ
เอา เออ แต่มันบ่มีหมาเด้อซื้อยามาให้มันกินได้นี่
ไม่มีเหตุมือมันเนาะแต่ว่าไปสังกัดต่างขนาดเลยมันมันเหรียญทุกทีเขาแดดเนาะ
ซื้อยามาให้กินเม็ดละเจ็ดร้อยคุณมาสูเจ็ดแปดเม็ดละแปดร้อย
ตั้งเดือนไม่กินเท่านึงมันจะนี่
สามเดือนกินกินทั้งสองตัวทั้งหมดสมกินทั้งหมด
บางนาพัดอึ่งบันนี่
หยาบอึ่ง
เอาหน่อย
โอ้ย ท้องเจ็บท้องแม่ปวดขี้แม่
ถ้าเจ็บอย่างย้ำนี่ยะ
ปวดขี้เจ็บท้อง อาบอาบฐานในข้าวนึงบ่ไหวแล้ว
จะไป จะไปโดนเด้อมันแห้งตัวใหญ่บ่แม่นหยังดอก
ขีบใบขีบใบเร็วๆเจ็บท้องแห้งไปอาบน้ำกันเด้อโอ้ยไปอัน ไปของน้ำกัน
แต่แม่ล้างให้แป๊บนึง
ฝากในเด้อเพิงเด้อเพิงฝากในเด้ออาบดีๆเด้อ
อย่าโดนไหน
จ้าจ้า เงินไม่แบบเป็นหน้าตาแบบ
เอ๊ะผมไม่ใช่อันนี้ ไปขี่ตายจะได้มันตายในของหนามันก็ขี่โดนแท้ ตัวกูแท้กูวัน รอว่าจะอาบน้ำมา รอแต่แต่เมื่อวาน ประเทศมันบ่ไม่วิฉัน เดี๋ยว
แม่ประกอบก็มาแล้วว่าลูกหมา
ลูกหมาเนี่ยมึง แน่ ไม่ไม่ได้บ่นลูก แม่มึงเอ้ย ยังไงจะกระมังอยู่ดอก สู้ทั้งแม่มึงทั้งมึงละ อืม มันมึนมึนเข้ามาแอมคักนะ เอาจักบ่อได้หนึ่ง อยู่ซื่อๆ เฮ้ย เปิดกูนาย ปีแล้วปีแล้วอาบให้ตะมึงเนี่ยละ เอ้ย อยู่ซื่อๆสิล่ะ ไอ้เสียงมันเข้ากระมังบะเตะมันต้องเข้ากระมังไหมลูก เข้าไปท้องคายนี่นั่งลง นาย อุ้ยมันคือนั่นออกแต่ฟ้องเนาะ ได้อยู่เฉยๆนะลูก เออ จะมึงมึนขึ้นมามึง ยังไม่เสร็จนะดูไปไม่ได้นะ ฮะ อยู่เฉยๆด้วยเข้าใจไหมหนูอยู่เข้าใจไหม เอ๊ะ สาแรงนี่
เออกล้าแล้วอ่ะ
อืม แต่พึ่งเสีย เนี่ย ฮะเดฮะเด
อยู่เลยขนาดไหนอยู่เลย
เมียมึงเอ้ยกูจะวิ่งคันเป็นนักหนาซะดอก เอาเข้าไป เอาเออเอา กูศูนย์ แม่มึงเอ้ย อืมอืม อืม กูโมโห เฮ้ย ถ้าไปตายซะแม่มึงกระไรไปที่นี่ แม่มึงไปสาย ตัวกูมาอาบน้ำให้นี่ ต้องเคลียร์กันแล้วกันละมือนี่